โอ้ โอ้ sunflower น่ารัก โอ้ กระปุกกระปิกเหมือนเดิมเลย แล้วไงอะตีซอมบี้ใช่ปะ ใช่ น่าจะใช่ แล้วมันก็ตีเราด้วย มาเลยคิดว่าเปิดก่อนให้ปูดเหรอ The Hulk แล้วไงอะเลี้ยวหมายความว่าไง The Hulk แล้วมันยังไงอะไม่เข้าใจ แต่ เลี้ยวต้องทำไงต่อ ไม่รู้ เดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเป้าหมาย นั่นคือเป้าหมายใช่ไหม ใช่ นี่คือเป้าหมาย น่าจะแท้จริงด้วยมั้ง หรือเปล่า Player in zone ซอมบี้มาแล้ว ซึ่ง ให้ซอมบี้เข้ามาได้ปะใช่ เข้ามาได้ โอ้ย The Hulk มาสองตัวเลยวะนะ แล้ว อีก3 วิ3 วิอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอย่าเพิ่งทุบว้า เอาเว้ยตายแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมยังไม่ตายอ่ะ โอ้ย ดูหน้ามันดิ แล้วนั่น โอ้อะไรนะ โอ้โหโฟคิง แล้วต้องทำไงอะไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่น พูดอะไรไม่ได้ อ๋อให้ไปหาพวกนั้นเหรอ โอเค ผักชี เดี๋ยวต้องปลูกผักชีด้วยใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ไอตัวนั้นก็ตายไปแล้ว นี่ไง ให้ปลูกผักชีจริงด้วย ผักชีพลเอกเอาพลเอก อยากเล่นพลเอกอะต้องทำไง ไม่รู้อะใส่ก่อนแล้วกัน เก็บแล้ว แล้วไงอะให้ไปไหนก็ ให้ไปไหนต่อ คือเดินกลับไปปะ ใช่หรือเปล่า ต้องเดินกลับไปไหม ไม่รู้แฮะ โอ้ย ผักขม ไม่ต้องตามมา โอ้ย เดฟบอท3,000สินะ ใช่ จริงๆด้วย จำชื่อมันได้ มันคือเดฟบอท3,000เป็นซอมบี้หรือเป็นพืช ฉันเป็นพืช ฉันไม่ใช่ซอมบี้ เหมือนกันแหละ เออ 1 บวก 2ได้เท่าไหร่ ไม่รู้ continue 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 ว้ายทำไงวะเนี่ย Let's go ต้องออกไปล่าซอมบี้เหรอ ไม่รู้อะ ที่แน่ๆฆ่าไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเป้าหมาย อันนี้ปะไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่แล้วก็ไม่ใช่มึงด้วย ตาย เอ๊ะ แปลกๆ แล้วนั่นต่อไฟเหรอ โย่เพื่อนต่อไฟใช่ปะใช่ โอ้ยให้ปกป้องเหรอเมื่อกี้นี้มันทุบทีเดียวตายมันต้องปกป้องละมั้ง ต่อไฟต่างหากควรจะปกป้องเราเราก็แค่หิวแค่นั้นเอง ไอ้นี่นี่ ตาย เฮ้ยต่อไฟ ลบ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  ลบลบลบ โอเค แล้วก็ cutscene สินะ ใช่ cutscene โอ้โห ต่อไฟแท้งเลยไป ตัวนิดเดียวแท้งไม่ได้หรอก มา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  ยิงมันเข้าไปเอ้ยไอ้นักกีฬาสิก็ยิงอย่างเลย โอ้โหกว่าจะผ่านมาได้เกือบตายเลย จะตายเลยไม่ตายเลยนะตัวซันฟลาเวอร์ จบแล้วใช่ไหมใช่จบแล้ว ต่อไฟรู้สึก happy แล้วต้องทำไงต่อ โอ้โห 5,000 เลยเหรอ ไป เพื่อตังเราทำได้ครับ ขอเปลี่ยนตัวละครก่อนดีกว่า ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้แล้วก็ยังไม่ใช่ข้าวโพดแล้วกันเอาตัวนี้แล้วกัน นี่ไงมีพลเอกกับต้นชีด้วยอะไรน่ะ ปลูกได้ แครอทมันชื่อแครอทดูยังไงมันแครอทวะ แล้วนี่ก็คือ defense ฮะ defense ให้ป้องกันฐานเหรอ ก็ดีเว้ย แหม Garden Warfare มีอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย อ่ะลองระเบิดดิ โอ้ยระเบิดแรงอยู่ ต่อไปพลเอก โอ้ยพลเอกก็แรงเหมือนนะเนี่ยโอ้ย จะแรงไหมไม่รู้อ่ะพลเอกอ่ะแต่ที่แน่ๆไอเนี่ยสงสัยมานานแล้วทำไมมันชื่อแครอทดูยังไงมันก็ไม่ใช่แครอทอ่ะ แครอทไก่ล่างเปล่าวะ แต่ยังไงก็ไฮด้าดีๆอะที่ตัวตึงอะ โอ้ยจะตายจะตายใจเย็นใจเย็น ตายสักที เวล2บอส กังกาต้าแล้วกังกาต้ากับเดอะฮับเหมือนกันตรงไหนวะเฮ้ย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 โอ้โห เฮ้ยได้รองเท้าด้วย เมื่อกี้รองเท้าอะไรแล้วฐานก็แตก ฮะฮะ ฮะ ฮะให้ทำอะไรเนี่ยเดียบ โอเค ไปต่อเลย สุ่มของโอ้ตังมีอย่างเยอะเลยอะ โอเคอันนี้ละกัน เกลือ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 มากๆด้วย โอเคไม่เกลือละ หวานเจี๊ยบ แล้วไงต่อเดฟบอท อ๋อ 2,500 แค่นี้ง่ายๆว่ะ เดี๋ยวจัดการฮะ แล้ว ต้องตีนั่นเหรอ มันจะมีผุดอะไรออก มันจะมีอะไรผุดออกมาปะใช่ ทำไม ตุ่นก็มา แล้วผมขอเรียกว่าผักขมนะ ทำไมผักขมหัวมันมุดเข้าไปอยู่ในโอ่งมังกรวะ นะปลูกต้นขมุยได้ด้วย แล้วคือทำไมต้นเต็งหนามมันกลายเป็นน้ำแข็ง ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ใช่ ไม่เข้าใจดีแหละ เดี๋ยวเข้าใจมันเลย เฮ้ย โอ้ยนี่เอามาจังเลย นี่ไง มีตรงไหนวะ ขอหากัน ตรงนั้นยังไม่ตาย แตก ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้นอีก เอ้า sunflower อยู่ในนั้นได้ไงวะ เฮ้ย มี skin sunflower ด้วย เฮ้ย ไอ้นี่มี skin แล้วก็วิ่งไปวิ่งมา โอเค รอบนี้ขอเป็นข้าวโพดอบเนยละกัน โอ้โห โคตรหล่อ โคตรเฟี้ยว โคตรเท่ แล้วที่นี่ที่ไหน ฮะ ฮะ นี่มันสำนักกังฟูแพนด้าปะเนี่ย น่าจะปาเนยแล้วก็จะมีเนยตกมาเหรอ ใช่ มันมีเนยตกมาจริงด้วย skill 2กระโดดเชื่อผม นั่นไง skill ที่3น่าจะยิงออกไป ใช่ ยิงออกไปไม่ธรรมดาด้วย เป็น skill โคตรแรงเลย โอ้ย ยิงก้อนเบ้อเร่อเลย ติด tier S แน่นอน ข้าวโพด ยิงมันไป ยิงมันให้ตาย ปาเนยไป ยิง ขบูม เอ้ย เอ้ย มากันเยอะจังวะ ยิง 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 ยิงมัน ขบูม ไอ้นี่ นี่ นี่ ไอ้นี่ ตายยัง ยัง ไอ้นี่ ไอ้นี่ อ่าฮะ เฮ้ย ตรงนู้นอีก เฮ้ย แล้วมัน เฮ้ย แล้วมันกางโล่ได้ด้วยวะ แครอทกางโล่ได้ด้วยเหรอ ไม่รู้ อ๋อ ไม่เกิด มาแล้วบอส ไหนดูซิบอส ปรมาจารย์กังฟู ใช่ ปรมาจารย์กังฟูจริงๆด้วย โอ้ย กระโดดได้ กูกระโดดได้วะ เดี๋ยวจะยิงให้ตายเลย เจอแน่ เดี๋ยวเตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมตัวด้วย หนึ่ง สอง สาม